สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นความ โชคดีของพี่ๆมือไม้สองแล้วกันนะครับพอดีว่าไม้แรกประมูลไปที่ 3,200 แต่พี่เข้าใจผิดว่าเข้าใจว่านึกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้า นะครับ ผมก็เสียดายเหมือนกันนะพี่ดูดิ คือเมื่อคืนที่เรารีวิวก็คือว่า มันเอาไปชนตัดหญ้าได้เลยนะครับก็คือเนี่ยพี่ปลด น็อต4ตัวเนี่ยมันชนหางแข็งก็ได้หางอ่อนก็ได้แต่ตอนนี้มันติดมาพร้อมกับเครื่องแต่งพุ่มอะ ตัดแต่งพุ่มสะพายหลังแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมไฮไลท์มันอยู่ตรงรุ่นนี้มิตซู T130 เนี่ยซึ่งเลิกผลิตไปแล้วแต่สภาพมันใหม่มากเลย นะครับพี่ดู ใกล้นี่ดูพวกนี้ สายเสยนี่ใหม่หมดเลย เห็นไหมครับ ผมก็เสียดายนะก็อยากจะเก็บไว้นะถ้าเมื่อคืนที่เราคุยในไลฟ์บอกว่าถ้าเราไปชนหางแข็งเนี่ยมันจะเป็น T130 อีกตัวหนึ่งที่สวยสุด ในอันดับต้นๆในสยามประเทศเลยนะแบบเดิมๆเลยนะ เพราะว่ามือหนึ่งผมมีแล้วเคยขายไปแล้วแล้วผมก็ไม่เห็นหมุนเวียนในตลาดอีกเลย แต่ตัวนี้มันเป็นมือสองที่ใหม่มากๆนะครับแทบยังไม่ต้องทำอะไรเลยพี่เขาสละสิทธิ์ครับ พี่เขาสละสิทธิ์ก็ เปิดสิทธิ์ให้ คนต่อไปในราคาเดียวกันนี่แหละ 3,200 ถ้าเกิดว่าเย็นนี้มันไม่มีใคร F เนี่ยผมจะเก็บแล้วก็ทำชนหาง แข็งแล้วก็ห้อยไว้ที่ร้านแล้วนะครับเพราะว่าถังถึงอะไรก็ใหญ่มากเลยนี่ยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมนะเนี่ยมาจากญี่ปุ่นอยู่เห็นไหม มิตซูบิชิ T130 เป็นเบนซิน2จังหวะ 23 cc ครับแต่มันมาพร้อมกับหางที่เป็นแต่งพุ่มแบบนี้ จะไปทำตัดหญ้าก็ไม่ยากเลยไม่ยากเลยพี่น้องก็ถอดน็อต4ตัวเอาหางมาสวมพวบ นะครับ เนี่ยสายคันเร่ง โอ้โหมันใหม่มากเลย สีเดิมหมดเลยนะพี่ นะครับลืมใช้เขาลืมใช้ แล้วก็ทิ้งมามันเป็นหน้า B นะคุณผู้ชมนะหน้า B คือถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าปกติเนี่ย ลานสตาร์ทเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้อันนี้แนะนำให้รู้จักเลยนะ ครับแล้วก็คลัตช์จะอยู่ฝั่งนี้ อันนั้นคือหน้า A พอหน้า B ปุ๊บย้ายฝาสตาร์ทมาฝั่งนี้นะครับเอาคลัตช์มาไว้ฝั่งนี้เห็นไหม มันเท่ครับพี่น้อง ดูน็อตคาบูดิเงาแวบเลย ยังไม่ได้ล้างเลยครับเอาเผื่อใครชอบนะครับก็สามารถโอนชำระได้เลยเดี๋ยว จะเริ่มทยอยเช็คแล้วก็ขึ้นรถแล้วนะครับสำหรับการประมูลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็กิ้งกลางกิ้งกลางนะ นี่อะไรเนี่ยอ๋อ นี่อะไรเนี่ย ตัดออกเนี่ยต้องตัดออกนะ ไม่ใช่ของมันอ๋อนี่มันเป็นนวมแฮนด์ญี่ปุ่นใส่มาขั้นแน่เลย ปลดกิ๊บนี่ออกเอานี่ออกได้อ๋อเอากันสลิงไหล <laughs> นึกออกแล้วนึกออกแล้วสวัสดีครับ